มาต่อที่ข้อ 10 หน้าที่ 17 นะคะ เขาให้หาค่า x อันนี้ก็ลากเส้นเชื่อมออกไปแล้วนักเรียนจะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นมุมนี้เห็นไหม กับมุมตรงนี้เป็นมุมอะไรกัน มุมแย้ง พอมันเป็นมุมแย้งมันจะมีขนาดทำไม เท่ากัน อ่ะ ทีนี้เราหาค่า x ได้แล้ว เรารู้แล้วว่ามุมที่อยู่บนเส้นตรงเดียวกันคือเส้นตรงนี้เห็นไหมมันมีทั้งหมดกี่มุม 3 มุม มุมไหนบ้าง ก็คือมุมนี้ มุมนี้ แล้วก็มุมนี้ ต้องรวมกันได้เท่าไหร่คะ 180 องศา เอาไปแล้ว 120 เอาไปแล้ว 40 รวมเป็นเท่าไหร่ รวมเป็น 160 เพราะฉะนั้น 180 ลบ 160 เท่ากับ 20 องศา จบแล้ว เพราะฉะนั้น x ตอบ 20 องศา ต่อมาข้อที่ 11 ไม่ต้องทำนะคะ เว้นเอาไว้ มาดูข้อที่ 12 เลย 12 ทำยังไง เขาถามหา x ตรงนี้ เขาถามว่า x มีขนาดกี่องศา เรารู้มุมไหนบ้าง อ่ะ เรารู้มุมนี้เนาะ มุมนี้เห็นปะ มุมนี้กับมุมนี้เป็นมุมอะไร มุมแย้ง นักเรียนต้องหามุมแย้งให้เจอเนาะ เพราะฉะนั้นมีขนาด 40 มุมนี้ก็ต้องมีขนาดทำไมด้วย 40 องศาด้วย ตรงนี้ก็เป็นมุมตรงข้ามมีขนาด 120 นักเรียนเห็นรูปสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ไหม รูปสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ต้องมีมุมภายในเท่าไหร่ 180 องศา เพราะฉะนั้นมันเอาไปแล้ว 120 เอาไปแล้ว 140 เอาไปแล้ว 40 รวมเป็น 160 เพราะฉะนั้น x เหลือเท่าไหร่คะ ก็คือ 180 ลบ 160 เท่ากับ 20 องศา ก็เอาไปกา อ่ะ ต่อมาแป๊บนึงนะ ต่อมาดูข้อนี้ ข้อนี้เป็นแนวเตรียมอุดมเนาะ ให้หาค่า x x อยู่ตรงนี้ เราจะหาค่า x ได้ยังไง เรารู้ค่าไหน เราก็ใส่ค่านั้นไปเนาะ ตรงนี้มุมเท่าไหร่ 40 องศา ทำไม 40 องศา เพราะเป็นมุมแย้ง เจอมุมตรงข้าม ดังนั้นมุมตรงข้ามก็ต้องมีขนาด 40 องศา เห็นรูปสามเหลี่ยมเล็กๆนี้ไหม รูปสามเหลี่ยมต้องมีมุมภายในเท่าไหร่ ก็คือ 180 เอาไปแล้ว 40 เอาไปแล้ว 20 รวมเป็น 60 เพราะฉะนั้นมุมอีกมุมก็คือมุมตรงนี้เหลือเท่าไหร่ก็ 180 ลบกับใคร ลบกับ 60 เท่ากับ 120 องศา ดังนั้นมุมตรงนี้เนี่ยคือ 120 องศา x มันเป็นมุมตรงข้ามพอดีก็มีค่าเป็น 120 องศาด้วย อ่ะ เราก็ไปตอบจบ เนาะ ข้อต่อมา หายังไงดี เรารู้มุมไหน แล้วก็ใส่ไปแค่นั้นเอง ดูมุมตรงนี้เนาะ มุมนี้เห็นปะกับมุมตรงนี้ เป็นมุมอะไรกัน มุมแย้งถูกปะเพราะฉะนั้นมีขนาดเท่าไหร่ 42 เหมือนกัน รู้ตรงไหนอีก อ่ะ รู้ตรงนี้เพราะเป็นมุมอะไร มุมตรงข้าม ก็ใส่ไป นักเรียนเห็นเส้นตรงตรงนี้ไหม เนี่ย เส้นตรงตรงนี้นะ ดูเส้นตรงตรงนี้นะ มุมที่อยู่บนเส้นตรงเดียวกันต้องรวมกันได้เท่าไหร่ 180 เพราะฉะนั้นมุมตรงนี้เอาไปแล้วเท่าไหร่ 120 มุมตรงนี้เหลือเท่าไหร่คะ ก็เหลือ 60 โอเคไหม และเห็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ไหมคะ สามเหลี่ยมเล็กๆ อ่ะ เราสามารถหามุมตรงนี้ได้ไหม ได้ เพราะว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมมีขนาด 180 ถูกไหม เอาไปแล้ว 60 เอาไปแล้ว 42 รวมเป็น 102 เพราะฉะนั้น 180 ลบ 102 ได้เท่าไหร่ เราก็มาคิด ขอยืม 10 ลบ 2 ได้ 8 เป็น 78 องศา แปลว่าตรงนี้มีขนาด 78 องศา เราหาค่า x ได้ไหม ได้ เพราะว่า x มันอยู่บนเส้นตรงเดียวกันกับ 78 องศา เนี่ย เห็นปะ เพราะฉะนั้นมุมที่อยู่บนเส้นตรงเดียวกันต้องรวมกันได้เท่าไหร่คะ 180 หาค่า x จาก 180 ลบ 78 อ่ะ ก็ 180 ตั้งลบ 78 ลบกันเหลือ 102 ดังนั้น x มีค่าคือ 102 ก็เอาไปกา เห็นไหมมันไม่ได้ยากเลยนักเรียน เราก็แค่ใส่ไปเรื่อยๆ ส่วนข้อนี้ถ้านักเรียนไม่ลากเส้นเชื่อมมันจะเป็นอย่างนี้ แน่นอนหนูงงแน่เลย เพราะฉะนั้นให้หนูลากเส้นเชื่อม แนะนำว่าให้ใช้คนละสี ถ้านักเรียนใช้คนละสีแล้วมันจะมองง่ายขึ้น อ่ะ เราจะหาค่า x ยังไงดี เรารู้ค่าตรงไหนบ้าง อ่ะ เรารู้แล้วตรงนี้คือมุมแย้ง มุมนี้กับมุมนี้แย้งกันเห็นปะ เพราะฉะนั้นมุมนี้มีขนาด 15 องศาด้วย อ่ะ รู้มุมไหนอีก เราก็ดู มุมตรงนี้มีขนาดเท่าไหร่ 50 องศา เพราะเป็นมุมอะไรตรงข้ามกัน ทีนี้มุมที่อยู่บนเส้นตรงเดียวกันต้องรวมกันได้เท่าไหร่คะ 180 เส้นตรงเดียวกันคือเส้นตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเอาไปแล้ว 50 ตรงนี้เลยเหลือ 130 โอเคไหม ทีนี้ต่อมาดู เราจะรู้อะไรได้อีก เราเห็นรูปตรงนี้ไหม รูปสามเหลี่ยม มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมต้องรวมกันได้เท่าไหร่ 180 โอเคไหม แต่มุมนี้เอาไปแล้วเท่าไหร่ 25 มุมนี้เอาไปแล้วเท่าไหร่ 30 มุมนี้เอาไปแล้วเท่าไหร่ 15 แล้วเสี้ยวเนี้ยคือเท่าไหร่หาได้ไหม ได้หาจากอะไรคะ ก็คือ 180 ลบกับอะไรบวกกันบ้าง ก็คือ 25 บวก 130 บวก 15 อ่ะ ก็เท่ากับ 180 ลบ บวกกันได้ ใส่ 0 ทด 1 2 3 4 5 6 7 770 เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับ 10 องศา จบ เอาไปกา อ่ะ ข้อต่อมาข้อนี้ง่าย เรารู้มุมอะไร เราก็ใส่มุมนั้นก่อน แน่นอนครูรู้มุมนี้ เพราะว่ามันอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันต้องรวมกันได้เท่าไหร่ 180 เพราะฉะนั้นมุมนี้เลยเหลือแค่ 40 อ่ะ ครูเห็นมุมแย้งแล้ว เพราะฉะนั้นมุมเนี้ยแย้งกันถูกปะ เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็มีขนาดเท่าไหร่ด้วย 40 องศา แล้วบังเอิญว่ามันอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน มันต้องรวมกันได้ 180 เพราะฉะนั้นมุมนี้ มุมนี้ มุมนี้ต้องรวมกันได้ 180 อ่ะ เราก็ต้องแก้สมการหาค่า a ออกมา 3 มุมรวมกันต้องได้ 180 หน้า a มีเลข 1 ซ่อนอยู่ 3a บวก 1a เป็น 4a บวก 40 เท่ากับ 180 กำจัด 40 โดยการย้าย 40 ไปลบ ฝั่งซ้ายเลยเหลือ 4a ฝั่งขวาคือ 180 ลบ 40 4a เท่ากับ 140 a เดียวก็ย้าย 4 ไปหาร เราก็ตั้งหาร เอา 4 หาร 4 3 12 4 5 20 เพราะฉะนั้น a เดียวเท่ากับ 35 เก็บไว้ก่อน เราไปดูซิว่าโจทย์เขาถามหาอะไร โจทย์เขาถามหา a a กับ b อ่ะ ครูได้ a มาแล้วคือ 35 ครูเอามาใส่ที่มุมตรงนี้ โอเคไหม แล้วหนูเห็นรูปสามเหลี่ยมไหมคะ รูปสามเหลี่ยมมุมภายในต้องรวมกันได้เท่าไหร่ 180 เอาไปแล้ว 35 เอาไปแล้ว 40 ก็เป็นเท่าไหร่ 75 เพราะฉะนั้น b หาจาก 180 ลบ 75 ก็เท่ากับ 105 เพราะฉะนั้นตอบข้อคอควาย A เป็น 35 B เป็น 105 หรือถ้าอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่อยากคิด B เราดูค่า A ก่อนก็ได้ ว่า A ข้อไหนมันเป็น 35 บ้าง บังเอิญว่ามันมีคอควายข้อเดียวใช่ไหม นักเรียนก็สามารถกาได้เลยโดยที่ไม่ต้องคิด B ก็ได้นะคะ ต่อมาข้อที่ 17 เขาให้หาค่า x ลบ y เพราะฉะนั้นเธอต้องหา x มาก่อนว่า x มีค่าเท่าไหร่ y มีค่าเท่าไหร่ อย่างนี้ให้นักเรียนใช้อะไรเข้ามาช่วย ให้ลากเส้นเชื่อมเข้ามาช่วยก่อน มันจะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น อ่ะ ลากเส้นเชื่อม อ่ะ ลากเส้น คนละสีก็ได้นะเส้นตัดอะ เรามาดู เรารู้อะไรบ้าง อ่ะ ครูรู้ว่ามุมเนี้ยมีขนาดเท่าไหร่ มีขนาดเป็น x เพราะว่าเป็นมุมอะไร มุมแย้ง แย้งมันจะเป็นรูปตัว Z อย่างเงี้ยนักเรียน ถ้านักเรียนเจอแบบเนี้ยก็คือมุมแย้ง อ่ะ แล้วยังไงอีก มุมที่อยู่บนเส้นตรงเดียวกันเส้นนี้ต้องรวมกันได้ 180 เอาไปแล้ว 130 เพราะฉะนั้นมุมนี้เหลือ 50 เหลือ 50 แล้วทีนี้มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมต้องรวมกันได้ 180 องศา สามเหลี่ยมไหน สามเหลี่ยมตรงนี้ นี่เห็นปะ เรารู้มา2มุมแล้ว เพราะฉะนั้นเราหาค่า x ได้ เพราะฉะนั้นหาค่า x จากอะไร ก็คือให้เอาใครคะ 180 ลบด้วยค่ะ 52 บวกกับใคร บวกกับ 50 180 ลบกับ 102 เพราะฉะนั้น x เท่ากับ 78 องศา ครูได้ค่า x มาแล้วนะ x ของครูคือ 78 เอารอไว้ก่อน ต่อมาหา y หา y ได้จากไหน อ่ะ เราจะหา y จากไหนดี หาจากรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ก็ได้นะนักเรียนนี่ตรงนี้ เนี่ย สามเหลี่ยมตรงเนี้ยได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่คนจะมอง อ่ะ สมมติครูเห็นตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม อ่ะ ครูแรงเงาก่อน เพราะว่าเรารู้ค่า x แล้วถูกไหมล่ะ ค่า x ของเราคือเท่าไหร่เนี่ย คือ 78 แปลว่ามุมเนี่ยคือ 78 มุมนี้คือเท่าไหร่ 47 แล้ว y คือเท่าไหร่หาได้ไหม หาได้ เพราะฉะนั้นหา y จาก 180 ลบกับอะไรบวกกัน ก็คือ 47 บวกกับ 78 y เท่ากับ 180 ลบ 47 บวก 78 ได้ 125 y เดียวเท่ากับ 180 ลบ 125 ก็เป็น 55 องศา ได้ y มา ได้ x มา ให้จับ x กับ y ไปทำไมกัน ลบกัน เพราะฉะนั้น 78 ลบ 55 เท่ากับ 23 องศา จบ ก็เอาไปวง อะไรที่คิดเลขก็ลบออกไปซะ ไปคิดเลขข้างนอกนะ อ่ะ ต่อมาข้อที่ 18 ข้อที่ 18 เขาให้หา x บวก y บวก z แปลว่าหนูจะต้องหาตัวแปรมาทั้งหมดเลยว่าแต่ละตัวแปรมันมีขนาดเท่าไหร่บ้าง อันนี้คือง่ายอยู่เด้อ มุมที่อยู่ด้านเดียว มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดต้องรวมกันได้เท่าไหร่ 180 มันเอาไปแล้ว 64 เพราะฉะนั้น x เหลือเท่าไหร่ก็คือ 180 ลบ 64 เท่ากับ เราก็มาลบเลข 116 องศา ครูได้ x มาแล้วนะ 1 ค่า ต่อมา y y ครูก็รู้เลยเพราะ y เป็นมุมอะไร มุมแย้ง เพราะฉะนั้น y คือ 72 องศา ได้มาละ ต่อมาหา z หา z ครูจะมองจากรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ นี่ เห็นรูปสามเหลี่ยมไหมคะ แลเงาไปก็ได้นะคะ เวลานักเรียนกลับมาดูนักเรียนจะได้รู้ว่าฉันหามาจากรูปสามเหลี่ยมนะ แล้วมุมภายในมุมตรงนี้เนาะ ที่อยู่ด้านเดียวกันของเส้นตัดเนี่ย มุมที่อยู่ด้านเดียวกันของเส้นตัดต้องรวมกันได้เท่าไหร่ 180 องศาใช่ไหม เพราะฉะนั้นมุมนี้เหลือเท่าไหร่ อีกมุมนึงมันเอาไปแล้ว 116 ใช่ป่ะ ก็จับมาลบกัน ยืมเป็น 7 เป็น 10 10 ลบ 6 เหลือ 4 7 ลบ 1 เหลือ 6 เพราะฉะนั้นมุมตรงนี้เหลือ 64 ก็หาไปเรื่อยๆ มุม y เรารู้อยู่แล้วก็คือมีขนาด 72 เพราะฉะนั้นมุมตรงนี้ 64 บวก 72 หา z ตรงนี้ได้ไหม ได้ เพราะว่ารูปสามเหลี่ยมมีมุมภายในคือ 180 องศา เพราะฉะนั้น z หาจากอะไร 180 ลบกับใครบวกใครก็คือ 64 บวกกับ 72 ก็คือ 180 ลบ อันนี้บวกกันได้ 136 จับ 2 ตัวลบกันก็จะได้ 180 ลบ 136 44 นี่คือ z แปลว่า z เท่ากับ 44 องศา จากนั้นเราก็เอามาบวกกัน x ของเราคือเท่าไหร่ ที่หามาคือ 116 บวก y ของเราคือเท่าไหร่ 72 บวก z ของเราคือเท่าไหร่ 44 เราก็มาคิดเลข 10 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 7 บวก 4 เป็น 11 11 12 13 ใส่ 3 ทด 1 เป็น 232 ตอบข้อคอควาย อ่ะ ข้อที่ 19 ไม่ต้องทำนะคะ ทีนี้มาดูข้อ 20 เลย ข้อที่ 20 หาค่า x เราจะหาค่า x จากตรงไหนดี นักเรียนดูมุมตรงนี้เนาะ มุมตรงเนี้ย เสี้ยวเนี้ย กับเสี้ยวเนี้ย เห็นป่ะว่ามันเป็นมุมตรงข้ามกัน มันไม่ใช่ว่าไอ้สีส้มๆด้านเนี้ย มันคือ 105 นะ ไอ้ 105 คือมันคือมุมทั้งหมด โอเคไหมตรงนี้ เพราะฉะนั้น ไอ้ส้มๆที่ครูแรงเงาตรงเนี้ย สองมุมเนี้ย ต้องมีขนาดเท่ากัน เพราะมันเป็นมุมตรงข้ามกัน ดังนั้นมันมีขนาดเท่าไหร่ 55 องศา แต่มุมทั้งหมดตรงเนี้ยมีขนาดเท่าไหร่ 105 องศา โอเคไหมคะ 105 องศา ดังนั้น มุมเสี้ยวเล็กๆตรงนี้เลยเหลือเท่าไหร่ ก็คือให้เอา 105 ลบกับ 55 เหลือ 50 ดังนั้นมุมตรงนี้เหลือ 50 องศา เพราะว่าทั้งหมดอ่ะ มันคือ 105 ถูกไหม และเสี้ยวน้อยๆเนี่ย เสี้ยวตรงนี้มันเอาไปแล้ว 55 เพราะฉะนั้นอีกเสี้ยวหนึ่งเลยเหลือ 50 อ่ะ โอเคนะ ตรงนี้คือ 50 เสี้ยวน้อยเนี่ย อ่ะ และเสี้ยวนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ด้วย 50 ด้วย เพราะเป็นมุมอะไรกัน มุมตรงข้าม อ่ะ ทันไหม ถ้ายังมองไม่ออกให้ลากเส้นเชื่อม ลากเส้นเชื่อมตรงนี้เข้าไป เพราะฉะนั้น มุมตรงนี้กับมุมนี้ มุมนี้กับมุมตรงนี้เป็นมุมอะไรคะ มุมแย้ง พอมันเป็นมุมแย้งมันจะมีขนาดเท่าไหร่ เท่ากัน นั่นก็คือกี่องศา 55 องศา เราหามุมตรงนี้ได้ไหม ได้ เพราะมันอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน คือเส้นตรงนี้มันต้องรวมกันได้เท่าไหร่ 180 มันเอาไปแล้ว 55 เอาไปแล้ว 50 รวมเป็น 105 เพราะฉะนั้นอีกมุมหนึ่งเลยเหลือ 180 ลบกับ 105 เป็น 7 เป็น 10 ลบกัน เพราะฉะนั้นมุมตรงกลางเลยเป็น 75 จากนั้นให้นักเรียนมองรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมคือรูปตรงนี้ เห็นไหมรูปสามเหลี่ยมคือตรงนี้เนาะ มีมุมภายในเท่าไหร่ 180 องศา เอาไปแล้วเท่าไหร่ 55 เอาไปแล้วเท่าไหร่ 75 อีกมุมเหลือเท่าไหร่หาได้ไหม หาได้ เพราะฉะนั้น x หาจาก 180 ลบกับอะไรคะ 55 บวกใครคะ บวก 75 x เท่ากับ 180 ลบ บวกกันได้ 130 เพราะฉะนั้นลบกันเหลือ 50 องศา ก็เอาไปกา ตรงไหนที่เป็นทดเลขนักเรียนก็ไม่ต้องจดลงไป โอเค